ชิมไปทั่วโลกอะไรสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
สวัสดีค่ะ ชาวชิมไปทั่วโลกทุกท่าน เราก็มีความอร่อยมาแนะนำคุณนักชิมกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยสุดยอดนักหาความอร่อยอย่างลุงอ้วน ร้านจะอร่อยเด็ดแค่ไหนตามลุงอ้วนไปเลยค่ะ
ช่วง ร้านนี้สิเจ๋งสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊ก vivo V23
Vivo V23 E5G
E5G เซลฟี่คมชัดทุกโมเมนต์ทุกโมเมนต์
เซลฟี่คมชัด เกสต์เฮาส์
ใจกลางเมืองถนนรัชดาภิเษกซอย 36ซอย 36 9-13 The Icon Group
ใจกลางเมืองถนนรัชดาภิเษกแยก 9-13
ซึ่งถูกปากคนไทยแต่ก็ยังเป็นอาหารอิตาเลียน สวัสดีครับวันนี้ตอนนี้ลุงมาที่ไหนรู้เปล่านี่เลยสำนักแพทย์และอนามัยสหคลินิกการท่าเรือแห่งประเทศไทยมาทำไมลุงไม่ได้มาหาหมอลุงจะมาหาของดีของอร่อยกินเป็นร้านอาหารอิตาเลียนโดยเชฟคนไทยถ้าเอ่ยชื่อรุ่นลุงเนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักเขาคือเชฟถนอมครับซึ่งเป็นเชฟคนไทยทำอาหารอิตาเลียนได้อร่อยถูกปากคนไทยมากที่สุดเลยครับแล้วร้านเขาก็เข้ามาอยู่ในสถานีแห่งนี้การเดินทางไม่ยากเราวิ่งมาจากพระราม 4มาถึงสี่แยกท่าเรือเราเลี้ยวซ้ายเลยแล้วสังเกตพอเลี้ยวมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นป้ายเบ้อเร่อเลยกรมศุลกากรเสร็จแล้วเราก็เลี้ยวเข้าตรงนี้ได้เลยแล้วสังเกตง่ายๆมันจะมีป้ายเล็กๆอยู่ป้ายหนึ่งป้ายก็จะหลบอยู่ตรงนี้เชฟถนอมครับบอกแล้วว่าเชฟถนอมเนี่ยเป็นเชฟที่ว่าเก๋ากึกในวงการอาหารเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันข้างในครับว่าร้านเขาอยู่ตรงไหนบอกเลยว่าเป็นเหมือนร้านลึกลับถ้าหากว่าไม่ใช่ลูกค้าประจำเก่าแก่รุ่นลุงจะไม่ทราบเลยเพราะร้านเนี่ยอยู่ในบริเวณอนามัยของการท่าเรือนี่เลยครับคือร้านเชฟถนอมตึกเหลืองๆเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยของเด็ดของดีอยู่ในซอกในโรงพยาบาลอยู่ในอนามัยเนี่ยมันเด็ดขนาดไหนเชฟถนอมครับ ไปครับเราเข้ามาเลยโอเคในที่สุดเราได้เจอเชฟแล้วสวัสดีครับเชฟครับ
สวัสดีครับคุณวุฒิครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับคือเชฟถนอมเป็นตำนานเชฟจริงๆนะนี่เมื่อเราเจอเชฟถนอมแล้วเดี๋ยวจะถามเชฟก่อนที่จะมาที่เนี่ยเชฟเริ่มจากตรงไหนกี่ปีแล้วสำหรับร้านอิตาเลียนแบบนี้ฮะ
เมื่อก่อนนี่ก็ไปลูกจ้างเขานะครับ
แต่ก่อนอยู่ที่ร้าน
เจียนี่ครับผม
เจียนี่อันนี้อธิบายฟังนิดนึงร้านเจียนี่เนี่ยเป็นร้านอยู่ที่หลังสวนซึ่งสมัยนั้นไม่มีอาหารอิตาเลียนมากและเจียนี่เป็นร้านเรียกว่าไฮโซ ที่ว่าใครๆจะต้องกินอาหารอิตาเลียนจะต้องไปที่นี่เจียนี่หลังสวนเชฟถนอมเนี่ยก็คือเป็นเชฟอยู่ที่นั่นแล้วมาเปิดร้านเองแล้วยังไงต่อเชฟ
ก็เจนี่ก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนคือเขามาจากอิตาลีเขาชวนมาทำด้วยกันทำไปทำมาเชฟก็เลยว่าเราทำมานานแล้วอยากมาทำเองดูบ้างมาดัดแปลงเพิ่มไปนิดหน่อยว่าให้มันรสจัดจ้านขึ้นไม่ให้ออกอิตาเลียนมากนักอะไรเงี้ยฮะ
มาเปิดที่นี่ประมาณกี่ปี
เริ่มที่นี่ปี47ปีนี้ปี21ครับผม
โอ้ใช่ไหมแล้วเอาอย่างงี้ไหนๆมาแล้วอยากจะสั่งกินแล้วอะไรที่ว่าเชฟบอกว่าเจ๋งเลย
ครับผม ขายดีพิซซ่าเลยครับผมพิซซ่านัตเฟิลนี่เพิ่งจะมีมา
หนึ่งอย่างแล้วอะไรอีก
หอยลายผัดเนยแล้วจะมาพร้อมกับขนมปังนี่ฮะขายดีมาก
หอยลอยผัดเนย
สปาเกตตี้ก็คือเนโร่ตรงนี้เชฟก็ได้มาจากเจนนี่ฮะก็คือสอนให้ชื่อเอาดีปลาหมึกมาต้มมาทำ
ไอ้หมึกดำนี่เรียกว่าเชฟทำมาตั้งแม่งรุ่นแรกๆรุ่นเก่าๆเลย 20-30 ปีที่แล้วใครจะกินจานนี้จะต้องไปที่เจนี่อย่างเดียวเลยตอนนี้ที่นี่มีซึ่งเป็นสูตรเก่าของเขาแล้วก็มีอะไรอีกครับ
ครับผม ครับผมครับผมครับผม ครับผมครับ ครับผม ครับ lamb นิวซีแลนด์ครับผมมาจากนิวซีแลนด์เท่านั้น
lamb ที่นี่แกะที่นี่แลกที่นี่ต้องมาจากนิวซีแลนด์เท่านั้นนะไหนๆก็ขอเข้าครัวหน่อยตามเชฟไปดูกันในครัวใช่ไหมครับ
ครับผมได้เลยครับเชิญเลยครับ
คือครัวเชฟก็เป็นแบบครัวง่ายๆแต่สะอาดสะอ้านนะฮะเชฟจะลงมือทำเองแทบทุกจานเลยจะลองดูเลยครับอันนี้เมนูแรกอะไรครับเชฟ
ผมผัดพริกกระเทียมครับผม
ผักขมผัดพริกกระเทียม
ตรงนี้ก็คืออิตาเลียนจริงๆเขาจะไม่ใส่พริกแต่ที่นี่เชฟจะใส่พริกนะครับ
แค่นี้กลิ่นก็มาแล้ว อย่างลุงนี่นะฮะรู้จักเชฟถนอมมาก็ประมาณ20กว่าปีตอนที่มาเปิดใหม่ๆเนี่ยฮือฮามากเพราะสมัยนั้นการที่จะมีเชฟอิตาเลียนมาเปิดเป็น stand-alone แบบเนี้ยน้อยคนมากครับไม่มีเลยแต่เชฟถนอมก็ตอนนั้นออกมาก็เลยเป็นที่โด่งดังเพราะสมัยนั้นมันยังไม่มีโลกโซเชียลมันยังไม่มีอะไรเลยไม่มีคู่แข่งฮะแต่เดี๋ยวนี้คู่แข่งก็ไม่กลัวแล้วนะ เมนูต่อไปอะไรเชฟ
เป็นซอสดำปลาหมึกฮะ
ซอสดำปลาหมึกซึ่งบอกเลยว่าสมัยก่อนตอนกินใหม่ๆนะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้คำว่าซอสดำปลาหมึกคืออะไรลุงแม่งก็คิดมโนภาพไปนู่นเลยมันต้องเป็นซอสที่เป็นสีดำมาจากเมืองนอกอะไรอย่างนั้นใช่ไหมแต่ที่จริงแล้วมันก็มาจากบ้านเราด้วยแหละเอาดีปลาหมึกเนี่ยแหละมาบีบปิดๆออกมาดำปีเลย
ทำยากมากครับผมถ้าทำไม่เป็นสามารถที่ตายได้ครับผมเพราะมันมีเป็นไม่เมาครับผม
มันมีพิษในตัวไอ้ตัวดำๆเนี่ยต้องคนทำเป็นนี่เลยครับคือเจ้าหมึกดำตัวนี้ไงครับ
ตอนนี้จะทำโฟกาก่อนครับผม
ตามหานะ
พอตับห่านเสร็จแล้วก็จะตามไปด้วย lamb chop ครับผมมาจากนิวซีแลนด์เท่านั้นครับ
เคล็ดลับทำไมว่ามันนิ่มเหลือเกินอะไรอย่างนี้นะฮะนี่แหละ อันนี้เป็นของที่ไหนฮะ
ของนิวซีแลนด์เท่านั้นครับที่เชฟเลือกมา
เชฟใช้เฉพาะของนิวซีแลนด์เลยเพราะว่ามันไม่มีกลิ่น
ครับผม
เชฟอันนี้เมนูอะไร
พิซซ่าครับผม
แป้งที่เนี่ยแตกต่างกับร้านอื่นยังไง
ที่นี้เราทำสดๆครับผมรีดเสร็จแล้วก็ทาหน้าเสร็จแล้วจะเข้าเตาได้เลย
ใช้แป้งสดเลยไม่ใช่เอาแป้งทำแล้วไปแช่ฟรีซเป็นแผ่นไม่ใช่นะและอันนี้ก็คือที่จะทำวันนี้ก็คือเป็น
ครับผม ครับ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  ครับ หน้าทัฟเฟิลครับผม
หน้าทัฟเฟิลแป้งบางกรอบ
พิซซ่านี่เชฟเพิ่งจะมาเริ่มขาย 4-5 ปีข้างหลังนี่นะครับเมื่อก่อนนี้ที่เปิดมาไม่มีพิซซ่าเลย
แล้วพอมาทำแล้วได้รับการตอบรับเรียกว่าทุกคนต้องสั่งวันนึงได้เยอะไหมเฉพาะพิซซ่า
ก็เป็น100 ถาดครับบางวัน
วันละเป็นร้อยถาดนะพิซซ่าหน้าทัฟเฟิลทีเด็ดยังไงเดี๋ยวตอนนี้กำลังทำกันอยู่เดี๋ยวลุงออกไปรอข้างนอกไปกินกันครับ
ครับผม
ชิมไปทั่วโลก
ไม่ว่าจะสั้น
จะยาว
จะเอียงฮะ เราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นทับเจริญนะคะ
เพราะฟาร์มที่นี่เราใส่ใจในทุกขั้นตอน เพื่อผลิตน้ำนมดีๆ มีคุณภาพ เพื่อให้คนดื่มได้รับประโยชน์ดีๆ เกษตรกรก็มีความสุข นมหนองโพนมโคแท้ๆ100%
ถ้าวันนี้เฟิร์นไม่ได้เป็นนักแสดงจะเป็นอะไรได้บ้าง แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไร เฟิร์นก็สนุกกับทุกบทบาท คมชัดทุก moment ที่เป็นคุณ vivo V23e 5G
เพราะฟาร์มที่นี่เราใส่ใจในทุกขั้นตอน เพื่อผลิตน้ำนมดีๆ มีคุณภาพ เพื่อให้คนดื่มได้รับประโยชน์ดีๆ เกษตรกรก็มีความสุข นมหนองโพนมโคแท้ๆ100%
ถ้าวันนี้เฟิร์นไม่ได้เป็นนักแสดงจะเป็นอะไรได้บ้าง แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไร เฟิร์นก็สนุกกับทุกบทบาท คมชัดทุก moment ที่เป็นคุณ vivo V23e 5G
ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอ
โอเค ตอนนี้อาหารเต็มโต๊ะเรียบร้อยแล้ว ทีเด็ดเชฟบอกว่าให้กินได้เลยก็คือเจ้านี่ครับพิซซ่าทัฟเฟิลนี่เลย คืออยากจะบอกว่ามันเป็นพิซซ่าที่วิเศษที่สุดทัฟเฟิลเต็มปากเต็มคำแป้งนะครับเป็นแป้งสดที่ทางเชฟตีเองไม่ได้ไปซื้ออย่างแช่แข็งมาทำแป้งบางกรอบหอมถ้ามาที่นี่ห้ามพลาด ส่วนเจ้าเมนูเนี่ยนะหอยลายขนมปังกระเทียมซึ่งอันนี้เชฟทำออกมาดูเลยว่ากระเทียมน่ากินมากแล้วเจ้าหอยลายเนี่ยดูความหอมความน่ากินของเขาเนี่ยหอยลายกระเทียม ส่วนเจ้าเมนูเนี่ยนะบอกเลยอร่อยแต่สาวๆนะลุงอยากว่าให้ต้องระวังนิดนึงเพราะถ้ากินแล้วเนี่ยมันดำทั้งปากสำหรับเจ้าเมนูนี้สปาเกตตี้ซอสหมึกดำนี่ฮะดำแค่ไหนและอร่อยแค่ไหนก็มาพิสูจน์กันครับ เส้นเนี่ยดีมากเลยกรึบกรึบนิดนิดไม่นุ่มเหมือนบะหมี่เส้นเนี่ยสุดยอด เป็นไงครับดำจริงๆ อันนี้ก็เป็นเมนูต่อไปอันนี้ก็คือเป็นเนื้อแกะทอดกระเทียมมันก็เป็นเหมือนเป็นอาหารไทยแต่เชฟทำให้มันอยู่ในร้านอิตาเลียนได้ มันก็คล้ายๆเนื้อแดดเดียวบ้านเราแต่อันนี้เป็น lamb ขอบเอ็นของตัว lamb เชฟเลาะออกมาแล้วก็เอามาทอดอร่อยอันนี้คือ lamb rack หรือเจ้าซี่โครงแกะซึ่งบอกเลยลุงที่ชอบมากแล้วลุงไปกินที่ไหนนะลุงไม่ค่อยชอบเกวี่แบบนี้เป็น balsamic เข้มซึ่งอันนี้สำหรับกินกับโฟกากินกับ lamb แบบนี้แต่ลุงชอบตัวนี้เลยคือเป็น mint sauce รสเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆซึ่งถูกปากลุงบอกเลยว่าเจ้าสเต็กแกะหรือ lamb rack ตัวนี้นะหากินยากไม่ค่อยมีคนทำเพราะว่าเขากลัวมันจะมีกลิ่นสาบของแกะแต่เดี๋ยวนี้ร้านที่มีฝีมือจริงๆเนี่ยกินแล้วมันจะไม่มีกลิ่นสาบแกะแต่จะมีกลิ่นอายของความเป็นแกะอยู่ซึ่งแตกต่างไปจากเนื้อวัวเนื้อหมูทุกๆอย่างเลยถ้าไม่มีกลิ่นเลยมันไม่ใช่มันต้องมีฮะแต่เป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขาที่ว่าไม่ใช่กลิ่นสาบนี่ครับดูน่ากินนะฮะ มันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันจริงๆอย่างที่บอกแต่ไม่ใช่กลิ่นสาบครับอันนี้ก็เป็นอีกจานหนึ่งที่เชฟบอกว่าห้ามพลาดเลยเพราะเชฟใช้เป็นโฟกาก็คือเจ้าตับห่านเนี่ยเขาใช้เกรดเดียวของฝรั่งเศสแล้วก็เป็นเกรดเดียวกับที่โอเรียนเทลใช้นะฮะแล้วก็ไปราดด้วยน้ำซอสบลูเบอรี่นะฮะการทำโฟกาเนี่ยบอกเลยคือควรจะมีความกรอบนอกนิดๆและข้างในนุ่มแล้วมันจะมีความหอมขึ้นมาลุงยังจำความได้เลยตั้งแต่สมัยสัก25หรือ30ปีที่แล้วเนี่ยคำว่าการที่จะได้กินเจ้าโฟกาเนี่ยมันยากมากแล้วก็แพงมากชิ้นเดียวเนี่ยนะฮะถ้าไปกินตามร้านอาหารที่ไม่ใช่ร้าน5ดาวหรือเป็นร้านยุโรปธรรมดาชิ้นหนึ่งประมาณ 700-800 บาทเลยสมัยนั้นนะแต่เดี๋ยวนี้การขนส่งเร็วขึ้นซัพพลายเออร์เยอะแยะเลยทำให้ราคามันลงมาแต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะมีเจ้าประจำของเขายี่ห้อของเขานะอย่างของที่นี่เลยเขาบอกแล้วใช้ซัพพลายเออร์หรือใช้เป็นเกรดเดียวกับของโอเรียนเต็ล พอกินไปแล้วเนี่ยความกรอบมีแล้วความนิ่มมันไม่เละกรุบกรุบกำลังดีครับก็ยังเหลือนี่อีกคือเจ้าผักโขมผัดกระเทียมใช้เป็นผักโขมสดเลยเจ๊บอกว่าอันนี้คือทำเหมือนแบบว่าเป็นเมนูจากไทยๆอ่ะรสชาติจะจัดจ้านบลืมบอกไปว่าร้านเชฟถนอมนะรสชาติที่เนี่ยมันไม่ได้นัวเหมือนอาหารฝรั่งมันจัดจ้านตามแบบฉบับของเชฟซึ่งถูกปากคนไทยแต่ก็ยังเป็นอาหารอิตาเลียนนี่ครับ ได้กลิ่นกระเทียมได้กลิ่นพริกเหมือนกลิ่นคล้ายๆอาหารไทยแต่ไม่ใช่ก็อร่อยครับส่วนมานี่เลยจานสุดท้ายอันนี้คือเจ้าริซอตโต้เป็นริซอตโต้ออกคล้ายๆมีความเป็นไทยจะมีความหอมความนัวความนิ่มกินได้เรื่อยๆไม่เลี่ยนครับ มื้อนี้ลุงรู้สึกดีใจที่กลับมาฟื้นฟาร์มหลังได้มากินอาหารอิตาเลียนฝีมือเชฟถนอม ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นมือวางอันดับหนึ่งของห้องอาหารเจนี่ที่หลังสวนมาก่อน แล้วก็มาเปิดที่นี่ตั้ง 20 กว่าปีแล้ว และร้านเนี่ยลุงอยากจะบอกเลยว่าถ้าใช้คำว่าเป็นร้านลึกลับก็ได้ เพราะว่าร้านเนี่ยมันอยู่ในสถานีอนามัยของการท่าเรือ ปกติลุงจะไปกินประจำที่สาขาประชาชื่น ซึ่งบอกเลยว่าเชฟถนอมเนี่ยตอนนี้มีประมาณ 4-5 สาขาแล้วที่ไหนบ้างเดี๋ยวลุงจะลงไว้ให้ได้งั้นเลยลุงอยากจะบอกว่าถ้าใครอยากให้ลุงไปกินที่ไหนอะไรบอกมาได้เลยนะวันนี้ก็ครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ชิมไปทั่วโลก